สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะสำหรับในที่ในคลิปนี้สูตรนี้กันแล้วนะครับลงงวดที่2ก็เข้าเหมือนเดิมนะครับเนาะเข้าไปในที่ใน9559นะครับเนาะนี่แหละนะครับเป็นสูตรเดิมนะลงงวดที่2นะครับยังไงงวดที่3ขอให้เข้าแล้วกันนะครับแล้วก็สูตรนะครับถ้าไปดูถ้าไปเน้นกันนะครับกับในสูตรเลขวิ่งนะฮะเลขวิ่งก็ให้5นะครับเนาะนะครับก็มา5นะครับเนาะเสียดายผมไปเน้นให้4นะฮะเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเรามาดูในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวสูตร2ตัวนะครับสูตร2ตัวสูตรนี้นะฮะแล้วก็จะมีในสูตร2ตัวนะครับอีกในสูตรหนึ่งนะฮะ ก็ มี2อยู่เนาะนะครับเสียดายนะครับไปไม่ถึง28นะครับเนาะอ่ะสูตรนี้ก็เดี๋ยวดูอีกสักงวด2งวดแล้วกันนะครับถ้าไม่เข้าก็ มาเอาในสูตรใหม่นะครับเหมือนในสูตรนี้แหละนะครับเราถ้ามันไม่เข้าหลายงวดนะครับก็ต้องปรับสูตรใหม่มาใช้กันนะครับเนาะอ่ะมาดูกันแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะมาดูนะฮะมาดูในผลในงวดที่แล้วนะฮะเลขออกไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน4 4 1 9 5 2 8นะฮะนี่ก็จะเป็นในที่ในเลขที่ออกนะครับก็มานะครับในที่ใน9 5 5 9นะฮะเนาะ ไปที่ในล่างนะครับ งวดก่อนไปบนงวดนี้ก็มาล่างนะครับเนาะอ่ะแต่8ก็ยังอยู่ในหลักหน่วยอยู่นะครับมาดูในงวดนี้แล้วกันนะครับงวดนี้นี่ก็สูตรวิธีการคำนวณนะฮะ สูตรวิธีการคำนวณเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ใน4 4 1 9 5 2 8เลข9528นี่ออกบ่อยนะฮะ4 1 9 5 2 8นะครับอ่ะเรามาหาในที่ในหลัก10กันก่อนนะครับหลัก10เราจะนำนะครับในที่ในหลักแสนหลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่8นะครับแล้วก็หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่9หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่3นะครับเนาะ48นะครับ48เป็น32นะครับอ่ะใครถูกกับสูตรนี้บ้างนะฮะเม้นมาบอกกันหน่อยนะครับว่าถูกกับสูตรนี้นะครับเนาะยินดีด้วยนะครับสูตรนี้นะลงวันนี้ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกัน19ได้9นะครับ ผู้ใดถือน้ำสูตรนี้เม่นมาบอกเด้อนะครับเนาะ8 3 8 3เป็น24นะฮะ จับบวกกัน2บวกกับ9เป็น11นะฮะ1บวกกับ4ได้5เพิ่มแต้มนะครับก็จะเป็น5สิบ่หามาอีกบ่นะครับเนาะ เด่นอีก2ตัวในหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วยแล้วก็จะนำในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่3นะครับหลักพันคูณด้วยเลขคงที่7หลักหน่วยนี่ก็จะคูณด้วยเลขคงที่8 4 3เป็น12นะครับ9 7 9คูณ7นี่ก็จะได้นะครับในที่ใน63เนาะ8 8นะครับ8คูณ8 8 8เป็น64นะครับก็จะบวกกันนะครับ2บวกกันกับ3ได้5นะฮะ5บวกกันกับ4ได้9ก็จะได้9นะครับแล้วก็จะลดแต้มนะฮะลดแต้มให้ได้4ตัวเด่นงวดที่แล้วได้0นะฮะลดแต้มมาเป็น0 9 8 7งวดนี้9นะฮะก็จะเป็น9 8 7 6นะครับนี่ก็จะได้นะครับในที่ใน4ตัวเด่นนะครับหลัก10 5กับ6หลักหน่วยนะครับก็จะได้ในที่ใน9นะครับแล้วก็8นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้เดินดีนะฮะขอให้เข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับ5 6 5 6แล้วก็จะเป็นในที่ใน9 9 8 7 6นะครับสลับในนะครับงวดของวันจันทร์นะครับวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่22นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับขอให้เข้าอีกเป็นงวดที่3งวดติดนะครับงวดแรกก็เข้าไปบนงวด2ก็ไปเข้าล่างนะครับงวดที่3จะไปเข้าบนหรือเปล่าจะสลับหรือเปล่านะฮะจับคู่ไป59อ้าวจะไม่ออกตัวเดิมเลยครับก็ไม่แน่นะครับ59 58 57 56 69 68 67 66นะฮะหรือจะมารอดูนะครับในสูตรเลขวิ่งนะฮะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็ถือว่าช่วงนี้เข้านะฮะช่วงนี้แม่นเลยนะครับสำหรับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยนะครับให้5ไปก็ออก5นะครับในที่4 1 9 5 2 8นะครับก็เข้าอีกแล้วนะครับเนาะ นะครับ3งวดติดๆเลยนะครับช่วงหลังๆนี่ก็ถือว่า ดีเลยนะครับสำหรับในสูตรเลขวิ่งสถิตินะครับงวดล่าสุดลองดูว่ามันจะให้ชนกันนะครับกับในสูตร2ตัวเมื่อกี้ไหมนะครับวิธีการคำนวณสูตรก็เหมือนเดิมเลยนะฮะสูตรเดิมใช้มาหลายงวดมากๆแล้วนะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นในที่ใน4 1งวดที่แล้ว 4 1 9 5 2 8นะครับแล้วก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่5นะครับหลักแสนก็คือ4นะฮะคูณด้วยเลขคงที่5เนาะแล้วก็หลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่2หลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่3นะครับ4 5เป็น20นะครับ9 2เป็น18 5 9เป็น45นะครับก็จับบวกกันนะครับ8บวกกันกับ5เป็น13นะครับก็3เลยนะฮะได้3นะครับตัวเดียวสำหรับในเลขวิ่งนะฮะนะวนอยู่3 5 9 1 3 5 9 1อยู่นี่เนาะนะครับอ่ะก็ไม่แน่นะฮะเนาะอ่ะให้3ไปนะครับสำหรับในงวดนี้สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับสำหรับในงวดของวันที่22นะครับวันจันทร์ที่22นะครับจะมาไหมเลขนี้นะฮะ ไปดูในสูตรเมื่อกี้มี3ไหมเนี่ย ไม่มี3เลยนะฮะเนาะ ไม่มี3เลย3บ่มีเนาะ นะครับ3ไม่มีเพราะก่อน5ก็ยังมีอยู่1ก็ยังมีอยู่ นะครับ5ก็ยังมี ฮะหรือว่า3ไม่มานะครับ เนาะหรือว่างวดนี้จะหลุดนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในสูตร2ตัวนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือสูตรนี้เลยนะครับ ก็สูตรนี้นี่ก็เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะถ้าสูตรนี้สัก 2-3 งวดเนาะไม่เข้าเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วนะครับเนาะ อ่ะลองดูนะครับอีกสัก2งวดเนาะสูตรนี้นะครับว่าจะเข้าไหมนะครับผลงวดที่แล้วเป็น4 4 1 9 5 2 8 4 1 9 5 2 8นะครับหาในตัวเด่น2ตัวนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่9นะครับหลัก10คูณ2หน่วยก็จะคูณ2 1 9ได้9นะครับ2 2เป็น4 8 2เป็น16นะฮะจับบวกกันนะครับ4บวกกับ6ก็จะเหลือ9นะฮะ9 9เพิ่มแต้มไปนะครับ จาก9นะครับ9ก็จะได้0นะครับเพิ่มแต้มไป ส่วนในเด่นหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่9 4คูณ9นะครับ4 9เป็น36นะฮะแล้วก็จะนำ6นะครับ ไปเพิ่มแต้มเป็น7ลดแต้มมาเป็น5แล้วก็4นะฮะก็จะได้ในตัวเด่นในหลักหน่วยนะครับ หลัก19กับ0นะครับหลักหน่วยก็จะเป็นที่4 5 6 7นะครับเนาะอ่ะ9กับ0งวดที่แล้ว4 1 9 5 2 8นะฮะก็ยังมีเด่น2อยู่เนาะมี5อยู่เนาะแต่จับคู่กันไม่ได้นะครับเนาะอ่ะในงวดล่าสุดนะครับ9กับ0แล้วก็4 5 6 7นะครับอ่ะจับคู่นะฮะก็จะเป็น9 4 9 5 9 6 9 7นะครับ0 4 0 5 0 6 0 7นะครับ นี่เลยครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับกับในทั้ง2สูตรเลยนะครับก็ใกล้เคียงกันอยู่เนาะในงวดนี้นะครับ ก็มีชนกันในที่ใน94 95นะครับ94 95 96ไม่ใช่สิ95 96นะครับ ชนกัน2คู่นะครับ95 96นะครับ ถ้าใครชอบ9ก็อาจจะซื้อไปแค่2คู่ก็ได้นะครับก็95นะครับรู้สึกว่าก่อนหน้านี้นะครับมัน95หรือเปล่านะครับที่ออก3งวดติดนะครับเดี๋ยวยังไงต้องไปดูสถิติกันอีกก่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับยังไงก็ขอให้สูตรเดินดีนะครับเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับหรืออาจจะไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในชุดสรุปก็ได้นะครับเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ